กล้าที่จะก้าวไปกับนกเป็ดน้ำตัวน้อย เสียงหัวเราะคิกคิกคักคัก ดังขึ้นไปทั่วทั้งบึงน้ำขนาดใหญ่ ท่ามกลางเสียงหัวเราะของกลุ่มนกเป็ดน้ำเด็กๆเหล่านั้น กลับมีเสียงร้องไห้ ฮือฮือฮือ ของนกเป็ดน้ำตัวน้อยตัวหนึ่งชื่อ ชาลี ดังขึ้นมาไม่แพ้กัน ซึ่งชาลีเป็นลูกนกเป็ดน้ำตัวเล็กที่สุด ในบรรดาพี่น้องทั้งห้านั้น เธอเป็นน้องสุดท้อง ชาลีมีร่างกายที่ไม่ค่อยแข็งแรง และว่ายน้ำไม่เก่ง แถมยังเป็นเด็ก ที่เต็มไปด้วยความกลัวต่างๆนานาอีกด้วย เพื่อนๆจึงเอาแต่หัวเราะเยาะเธอทุกวัน มีนกรุ่นราวคราวเดียวกันตัวหนึ่ง พูดดูถูกชาลีว่า ชาลี ถ้านายไม่เข้มแข็ง นายจะต้องถูกทิ้งไว้ที่นี่แน่ๆ ขณะที่พ่อกับแม่ของชาลี กำลังจะพาลูกๆออกไปหากินนั้น ก็ได้ยินคำดูถูกนี้เข้า ทั้งพ่อ แม่ และพี่น้องของชาลี ต่างก็เข้ามาโอบกอดเธอ แล้วพ่อก็พูดให้กำลังใจกับชาลีว่า พวกเราคือครอบครัวเดียวกัน จะไม่มีใครทิ้งใครหรอกนะลูกรัก ใช่จ้ะ พวกเราจะสอนลูกว่ายน้ำและหัดบินด้วยกันนะ แม่นกพูดเสริมขึ้น และพี่ๆของชาลี ต่างก็พากันให้กำลังใจกับน้อง และพร้อมเคียงข้างกันเสมอ พ่อนกเป็ดน้ำได้เริ่มสอนลูกๆว่า ช่วงนี้อากาศอบอุ่น เราจะหากินกันที่นี่ ซึ่งอาหารของพวกเราอยู่ในน้ำนั่นแหละ มีทั้งพืชน้ำและสัตว์น้ำ รวมถึงแมลงต่างๆ พวกเราจะหากินกันที่ผิวน้ำนะ อ่ะ ไม่ต้องกลัวนะ ขนของพวกเราก็กันน้ำด้วยละ แม่นกก็ได้พูดเสริมขึ้นมาอีกว่า เราจะต้องหัดบินด้วยนะ เพราะฤดูหนาวที่ใกล้จะมาถึงนี้ พวกเราต้องอพยพไปอยู่ในเขตอบอุ่น ที่ห่างไกลจากที่นี่มากๆ พวกเราต้องเตรียมตัวกันให้พร้อมตั้งแต่เนิ่นๆจ้า เมื่อพ่อกับแม่นกพูดจบ ชาลีตัวเริ่มสั่น เพราะกลัวที่จะต้องว่ายน้ำ กลัวที่จะหาอาหารไม่ได้ และกลัวที่จะถูกเพื่อนๆจับตามอง และถูกหัวเราะเยาะอีก แถมยังกลัวที่จะต้องหัดบินอีกด้วย เพราะเธอกลัวความสูงเอามากๆ แม่นกสังเกตเห็นลูกชายตัวน้อยกำลังแสดงอาการหวาดกลัว จึงได้เดินเข้าไปหาลูก พร้อมกับพูดว่า แม่อยู่ตรงนี้ข้างๆลูกนะจ๊ะ เราจะค่อยๆฝึกว่ายน้ำและหัดบินไปพร้อมๆกันนะ แม่เชื่อว่าลูกกล้าหาญกว่าที่ลูกคิด และลูกสามารถทำได้แน่นอนจ้ะ ชาลีได้ยินที่แม่เดินเข้ามาปลอบ จึงช่วยสร้างความมั่นใจขึ้นมาได้บ้าง และหลังจากนั้น ครอบครัวนกเป็ดน้ำก็ได้พากันเริ่มออกหากิน พวกมันค่อยๆว่ายน้ำตามพ่อกับแม่ และทำตามที่พ่อกับแม่สอนอย่างตั้งใจ หลังจากหาอาหารกินเสร็จ ก็เป็นการเริ่มหัดบินของเหล่าลูกนก พ่อกับแม่ตั้งใจสอนลูกๆเป็นอย่างมาก บินให้ดูเป็นตัวอย่าง แล้วลูกๆค่อยๆทำตาม ในช่วงแรกๆ ก็มีบินผิดพลาดกันบ้าง บาดเจ็บบ้าง แต่ครอบครัวนกครอบครัวนี้คอยช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และให้กำลังใจกันอยู่เสมอ เมื่อเวลาผ่านไป พร้อมกับการพยายามฝึกฝนในทุกๆวัน ครอบครัวของชาลีก็พร้อมที่จะบินในระยะทางไกลได้แล้ว ส่วนชาลีก็มีความชำนาญในการว่ายน้ำและบินได้เก่งเหมือนกับพี่ๆของเธอ เจ้านกเป็ดน้ำตัวน้อยได้อ้วนพีขึ้นมาแล้ว ซึ่งแตกต่างจากเมื่อก่อนอย่างลิบลับ ฤดูหนาวใกล้เข้ามาเยือนทุกที ครอบครัวของชาลีได้เริ่มอพยพย้ายถิ่นเป็นครอบครัวแรก พวกมันบินด้วยความมั่นใจ ส่วนนกเป็ดน้ำตัวอื่นๆ ที่เคยหัวเราะเยาะและดูถูกชาลีเอาไว้ ต่างตกตะลึงในความสามารถของชาลี ว่าวันนี้เธอสามารถทำได้ดีเกินคาด นกเป็ดน้ำตัวน้อยในวันนั้น ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่และบินถลาได้อย่างสง่างามแล้วในวันนี้ นกเป็ดน้ำทุกตัวต่างชื่นชมครอบครัวของชาลี และพากันบินอพยพย้ายถิ่น เพื่อไปหาอาหารในแหล่งใหม่ ที่มีสภาพอากาศอบอุ่น ต่อให้ระยะทางจะไกลแค่ไหน นกเหล่านี้ก็สามารถบินไปได้ และในวันหนึ่ง เมื่อฤดูหนาวของที่นี่ผ่านพ้นไป พวกมันก็จะบินกลับมายังที่นี่อีกเช่นเดิม